ต่อไป เมื่อแขกรับเชิญมาเล่าแล้วไม่ให้น้อยหน้า ด้วยความที่พิธีกรของเราก็
อ๋อ
มีไม่น้อยไปกว่ากัน
มีไม่น้อยโอ้
อ๋อมีด้วยเหรอ
โอ้โหเทปก่อนๆ
เยอะ <laughs> เยอะเยอะเยอะ
อู้เยอะเอาโอเคมาพร้อม
คุณเชื่อไหมว่าตอนก่อนหน้านี้มีถ้าโอ้โหคุณไม่ติดตามพวกเราไงมีตอนผีหัวโผล่นี่ผีหัวโผล่
ผิวโป
เจ้าของเรื่อง
ใช่เจ้าก็เห็นผีหัวโผล่เห็นหัวผีโผล่อะเอาง่ายๆ
ผัวผีโพ
เออ
เอาโอเคมาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
อ่า
<laughs> อ่าฝุ่นเล่าตอนช่วงมหาลัย
ใช่ครับ
อืม
นี่ก็ช่วงมหาลัยเหมือนกัน
อ่าปีอะไรปีอะไรปีอะไรเล่าบอกมา
อันนั้นน่าจะปีสามช่วงปีสาม
อ่าโอเคโอเค
ช่วงปีสามมันจะมีงานอันนึง มึงน่าจะจำได้เป็นงานที่ให้ copy scene อะถ่าย copy scene หนัง
อ๋อโอเคใช่จำได้ครับ
เออ ของกูอะ copy scene หนังเรื่อง อะไรอะ Catch Me If You Can ดิคาปิโอกับทอมแฮงค์อะ
อืมอืมอืม
อืม
ก็เลือกเป็นซีน ในโรงแรมในห้องพักโมเทลอะที่แบบว่าทอมแฮงค์จะเข้าไปจู่โจม แบบไปจับอะไรเงี้ยแล้วเจอเครื่องปริ้นเครื่องไอ้ปลอมเช็คอะไรพวกนั้นอะ ก็เลยไปหาโรงแรมที่แบบว่าแปลนห้องอะมันใกล้เคียงกับในหนังมากที่สุด
อืม
ก็เลยไปหาได้ที่หนึ่งเป็นโรงแรมแถวแถวย่านวิภาวดีรังสิตตรงนั้นแหละ
อืม
เป็นโรงแรมเก่าซึ่งก็มีห้างด้วยแถวแถวนั้น
โอเค
ก็โอเคไปห้องมันก็จะเป็นห้องเก่าเป็นช่วงแบบยุค90ยุค2000ประมาณนั้นอ่ะ
อ่า
เออห้องมันจะเก่าๆหน่อย
feel แบบพวกโรงแรมจิ้งหรีด
ไม่ถึงกับจิ้งหรีดเป็นโรงแรมใหญ่นะโรงแรมตึกแต่แบบว่า มันจะเก่า
อ๋อ
หน่อยหนึ่งแบบว่าการตกแต่งมันจะเก่าเก่าประมาณหนึ่ง
อ๋อโอเคครับครับผม
เออ ก็ ในห้องอ่ะ วันนั้นไปถ่ายกันสี่คนมีเราแล้วก็มีเพื่อนอีกสามเนาะ อีกสองคนอ่ะเป็นนักแสดงคนหนึ่งเป็น ทีมงานแบบเป็นทีมเล็กๆก็แหละ
อืมอืม
แล้วก็ในห้องอ่ะเราก็จะมีพวกแบบพ็อปมีเครื่องปริ้นมีนู่นนี่นั่นแล้วก็มีพวกอาหารใส่จานมีขนมมีเลอะไรพวกเนี้ยใส่จาน แล้วก็ทีเนี้ย มันจะมีซีนที่แบบว่า ตัว ดิคาปิโออ่ะออกมาเนาะออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ตัวทอมแฮงค์จะแบบ ถือปืนแล้วก็แบบถอยหลังแล้วกระแทกไปโดนจาน
อ่า
แล้วของอ่ะขนมอ่ะมันจะหล่น ลงพื้น เนาะแล้วก็ถ่ายตรงนั้นอ่ะให้ขนมมันหล่นลงพื้นแล้วมันกระจายไปเลยอ่ะ พอขนมมันกระจายเสร็จปุ๊บเราก็บอก เอ้ย ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ไปเลยไม่ต้องไปยุ่งเดี๋ยวมันจะไม่ continue กันไม่ continue ก็คือแบบว่าเดี๋ยวเผื่อกลับมาถ่ายปุ๊บแล้วมันจะไม่เหมือนเดิม
อืมอืมใช่
ก็ปล่อยไว้แบบนั้นไปเลยให้มันอยู่ตรงพื้นไปเลยแล้วเราก็ไปถ่ายกันซีนอื่น ถ่ายถ่ายถ่ายเอ้ยไม่ใช่ซีนอื่นถ่ายช็อตอื่นกันไป
อืม
ถ่ายไปถ่ายไปปุ๊บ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  แล้วทีเนี้ย ก็หันมาจุดเดิม
ล้ม
เฮ้ยทำไม ขนมเลมันขึ้นมาอยู่บนโต๊ะใส่จานเรียบร้อยแล้วไอ้เล ตรงพื้นมันหายไปหมดเลยคือมันขึ้นมาอยู่บนโต๊ะหมดเลย
อืม
จากเดิมที่มันอยู่ที่พื้น
ใช่จากเดิมที่มัน
อืม
เพื่อนเก็บ
หกเลอะอยู่บนพื้น มันอยู่ข้างบนโต๊ะ
เรียบร้อย
ใส่จานเรียบร้อยเลยแล้วก็ถาม เฮ้ยมีใครยุ่งกับตรงนี้มั้งไหม ทุกคนบอกไม่มี
อืมอืมอืม
แล้วตอนนั้นก็แบบคิด เอ้ยหรือว่าเราวะหรือว่าเราแบบลืมหรือเปล่าแบบว่าไป
อืม
จับเอ้ยแต่ถ้าลืมอ่ะไปจับจริงๆอ่ะมือก็น่าจะมัน
ใช
อืม่
ถูกต้อง
ไม่แล้วที่พื้นคือไม่มีเศษอะไรเลยเหรอ
ไม่มีเศษ
เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น
ใช่
โอ้แล้วขนมพวกมันฝรั่งเนาะส่วนใหญ่มันจะมีผงมีผงผง
มันฝรั่งมันจะเออเป็นผงด้วยแล้วตอนนั้นอ่ะตอนที่ถ่ายอ่ะก็คือช่วงกลางวันนะ
ใช่ใช่ใช่มีเศษ โอ้
อุ้ย แต่ทุกคนอยู่ในห้องหมดใช่ไหมไม่ได้ไปไหน
ทุกคนอยู่ในห้อง
ไม่ได้มีใครออกไปไหนเลย
ไม่มี ก็เลยแบบ
อุ้ย
เฮ้ย รอ เอาโอเคถ่ายกันต่อ
ฮะ
<laughs> เออเอาโอเคถ่ายกันต่อ
อ่าอ่าเข้าใจได้ก็
แล้วก็ไม่คุยจะแบบ
แต่ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหมว่า
โอเค เห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกันหมดเลยแล้วก็แบบ โอเค ถ่ายต่อไปทุกคนถ่ายต่อแล้วก็มานั่งคุยกัน เชี่ย หรือว่า ผีแม่บ้านเหรอวะ <laughs> เห็นเราทำของสกปรกแล้วเธออะไรเงี้ยแบบ
ผีแม่บ้าน
เออว่ะแปลกว่ะ เออเรื่อง อาจจะไม่ได้ยาวมันก็ประมาณเนี้ยแหละแต่แบบ
อ่าอ่า
มันเห็นกันทุกคนแล้วแบบ เออมันคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะแบบว่า มันหกไปแล้วอะแต่มันกลับมาอยู่บนจานอะ
เนี่ยกำลังจะถามเลยถ้าให้วิเคราะห์อ่ะอันเนี้ย วิเคราะห์ไม่ถูกเหมือนกันนะ ถ้าคุณยืนยันว่า
ใช่
สี่คนที่อยู่ในห้องไม่ได้ขยับออกไปนอกห้องเลยแล้วทุกคนก็รู้ว่าเพราะถ่ายซีนที่มันปัดตกไปแล้วอ่ะแล้วอยู่ๆมันกลับขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
ใช่ ใช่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 มัน
ใช่ใช่
อันเนี้ยคือมหัศจรรย์นะพี่ว่า
แล้วคุณพูดแบบว่าอย่าไปยุ่งใช่ป่ะพูดใช่ป่ะ
ใช่บอก
เดี๋ยวว่า con ก็คือเด็กฟิล์มจะรู้กันว่า con เดี๋ยว con ไม่
อืมอืมอืม
con เขารู้กัน
เออเดี๋ยวไม่ คอนเดี๋ยวมันไม่คอน
continue ต่อเนื่อง แปลให้ฟังเออ
แล้วมันอยู่บนโต๊ะเฉยเลยก็แบบ เอ้ยเมื่อกี้มันอยู่ข้างล่างไม่ใช่หรอ
เนาะ
แล้วก็เลยถามคนอื่น มีใครยุ่งมาเนี่ย ไม่มี อ้าวโอเคถ่ายกันต่อ
เนี่ยพี่ว่า
<laughs> เราจะไม่คุยกัน
เนี่ยมันมามันเนี่ยมันเริ่มมาจากบิวการที่บอกว่าโรงแรมก็เป็นโรงแรมเก่าย่านนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เรานึกถึงว่ามันอาจจะมีอะไรหรือเปล่าวะคือแบบ
อืม ใช่แบบเออด้วยบรรยากาศแบบ
เออ
ambient นู่นนี่นั่น
เออเออลืมบอกไปก่อนหน้านั้นคือจองห้องอ่ะก็แบบ เสียดายเงินอ่ะ
อ่า
แบบ จ่ายแค่มาถ่ายแค่แบบว่า4-5 ชั่วโมงตอนกลางคืนก็เลยไปนอนแต่นอนแบบเปิดไฟเปิดทีวีหมดเลยนะ <laughs> เพราะว่าสภาพมันแบบ
ก็ยังกล้าอยู่กันต่อ
เออไม่ก่อนหน้าที่จะถ่ายเออก็เลยแบบว่าเออนอน
อ่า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 
ไปนอนคนเดียวใช่ป่ะ
นอนไปแต่เออไปนอนคนเดียวแล้วก็เปิดไฟนอน
โอ้
ถือว่าใจอยู่
ใจมาก
ถือว่าใจนะเป็นผมไม่นะไม่ยุ่งเลยนะ
ก็ไม่แต่เขาไปก่อนที่มันจะเกิดเรื่องอ๋อ
ก่อนที่
อ๋อก่อน
ก่อนเรื่อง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 
จะเกิดก่อนที่จะเกิด
ไปนอนไป test
เออโอ้ถ้าเกิดแล้วก็ถามให้มันนอนไหมมันก็ไม่
เออ ไม่
นอนปะ
นอนหรอกมั้ง
นอน
ใครจะไปนอน
<laughs> ใครจะไปนอน
เออโอ้
แต่ก็ยังดีถือว่าเขาเรียกว่านะกองเล็กๆอะแต่มีสปิริตไง อุ้ยใครเก็บไม่รู้ถ่ายต่อ
ไม่ใช่มีสปิริตหรอก แบบไม่อยากพูดให้มันน่ากลัวไปก่อนเนี้ยคือเข้าใจแบบพอเวลาแบบเจอเหตุการณ์อะไรตรงหน้าที่มันแบบ
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ที่มันน่ากลัวที่มันแบบเป็นเรื่องผีหรืออะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วถ้าเราพูดต่อมันจะแบบยิ่งทำให้ทุกคนกลัวบรรยากาศมันน่ากลัวมากขึ้นอ่ะ
มันยิ่งกว่าใช่
หนีไปดีกว่า
ถูกแล้วต้องทำงานถูกแล้ว
อืม
พูดถึงกองถ่ายอะ
ครับผม
เดี๋ยว